โอเค yeah สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะใน stream เกม Roblox นะครับ map Cow Please หรือกู Peach เพลียมาก เป็น map ของคนยิ้มแบบแอบยิ้มในรูตูดอะ Do you know Do you know แอบยิ้มในรูตูด Yeah yeah I know โอเคนะ ผมเกิดมาแล้วนะฮะ ผมก็เพิ่งเริ่มเล่นครั้งแรกก็ ถ้ากากยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ คือมันแบบว่าไอ้เหี้ยเวลากูออกแล้วอะดาบมันหายไหมเนี่ย ผมต้องไปทำยังไงเนี่ย ให้ดาบมันกลับมาโว้ยแล้วกูเสียเงินซื้อ ไอ้สัสหรือว่ากูเล่นไม่เป็นวะไปไหนวะเนี่ยโอเคเอาเป็นว่าผมจะกลับไปเอาดาบนะฮะโอ้โหไปเลยไปเลย ไม่ ไม่เอา กูจะไปฝั่งนู้นเชี่ยบินได้ด้วยโอ้โหเหี้ยกูไม่ชอบเลยอะลงน้ำแล้วเลือดลดอะโอ้ยสัตว์ยาโอ้ my gosh เกือบตายแล้ว อืมอืมคลิกเร็ว อืมอืมอะไรวะ นี่ไงดาบพันสี่ร้อยตอนนี้ผมมีเงินอยู่พันเจ็ดร้อยคลิกปุ๊บอ้าว เฮ้ยเฮ้ย อ๋อยังยังยัง คลิกปุ๊บนี่มาละเงินกูหายวับเลยชอบเลย มา จะมาเริ่มฟาร์มเอาเงินคืนนะฮะ อุ้ยเหี้ยลดลดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เลย มา คุณผู้หญิง ไม่แน่ ไม่แน่ ไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่ไม่แน่ เออไม่แน่ ไม่แน่ อุ้ยเหี้ยเสียงเลยวะ มันกล้ามากเก่งมากเว้ยไอ้พวกเนี้ย เอ็น พี ซี หน้าหมีอ่ะ เดินมาต่อยกูเลย เดี๋ยวฟาร์มเงินในเกาะนี้ก่อนนะฮะ นี่กี่บาทแล้วพันสองเร็วมาก แต่ว่าดาบดีอ่ะเออมีคุณภาพ มา ผมจะไปต่อที่เกาะเดิมนะฮะ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้เขาทัก <sighs> ปัญหาคือผมจะไปยังไงให้มันรวดเร็ว โอ้ยสัตว์ กล้ามากเนาะมึงนี่ ไป ไปไปไป โอ้โห เลือดเลือดหายเป็นแถบเลย แบบโอ้โหตายโอ้โหเหี้ยบิน บินได้ด้วย โอ้โหเหี้ยบินสักแหลกเลยสัตว์ กูยังชอบเลย อือหือ อืม กูซื้อเรือไปก็จบไอ้เหี้ย มา เรือ ตึ๊ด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  โอ้ยเหี้ยแมปหายอ๋ออยู่นี่ ตึ๊ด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 นี่มันเป็นที่ฟาร์มหรือเปล่ามันฟาร์มอะไรไหมว่าทำไมกูไม่เห็นพวก พวกมอนเลยอะ พวกตัวเหี้ยอะไรเกิดอะ มาตึ๊ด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  ตึ๊ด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 กระตุกจังวะ ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 ต้องไปฟาร์มข้างบนใช่ไหม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้ยเหี้ยขึ้นไป โอ้ยสัตว์ ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  สัตว์เอ้ยขึ้นได้ไหมเนี่ยป่าเนี่ย ยังไง ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าโอ้โหอีวิวทัก อีวิวทัก Hey you you oh man oh my gosh อ้าวไอสัตว์นัดเดียวตายเลยไอ้เหี้ยกระโปงมากเลยกูอย่างชอบเลยดิ มา ตื้อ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 กระตื้อตื้อตื้อ เปี้ยว รู้แล้วไอ้ที่นัดเดียวตายไม่ใช่กูมันคือ มันคือไอ้เหี้ยนั่นน่ะ โอ้ย อย่างชอบเลย ไอ้เหี้ยมันต่อยกูตายทีหมัดเดียวเลยไอ้เหี้ยกูยังนึกว่าไซตามะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ตื้อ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  โอ้โหต่อยเบามากเลยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ฟันเบามากเลยมันฟันเบามาก มานี่มานี่มึงมานี่ มานี่ ตาบอดหรือไงเนี่ยดูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแรงสัตว์เลย ไอ้ ไอ้นี่มันตกลงมา ตกลงมาเหรอ ตกลงมาไปแล้วเหรอ พันเป็ด ให้ตกลงมาเป็นแล้วเหรอ มามามาเลย มา มึงกลับทำไมเนี่ย มึงตาบอดหรือไง นี่แน่ นี่แน่ กลับมาเดินมาดีมากดีมาก เดินมา โอ้ยเหี้ยเอ้ยแล้วกูจะไปฆ่ามันได้ยังไงวะ กูต้องฟาร์มอ่ะ เลือดกูแม่งก็น้อยสัตว์เลยเอาใครโทรมาวะ เอาไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว ไม่นะ โอ้ กูโคตรแซดเลย
ช่างมันเถอะ มาร์ค
อะไร
นั่นไงเราเจอเขาแล้ว มาร์คอยู่ไหน
กู stream อยู่ มึงโทรมาทำเป๊ะอะไรวะ โอ้ กู นู่กูหลุดเลย กูหลุดเลย ใครวะ เสียงใครวะ เสียงใครวะ ใครวะ อ๋อ เอาเอาอะไรจมไปอยู่กับเองได้ไงวะ เอาดิเอา กูเพิ่งเล่นเนี่ยเพิ่ง ไอ้เหี้ย